สวัสดีนะครับผมอาจจะดูเฉยๆหน่อยนะครับอาการป่วยยังไม่หายเท่าไหร่นะครับก็วิ่งอยู่แถวๆบ้านนี่แหละครับคือรู้สึกยังเหนื่อยๆอยู่นะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์เกี่ยวกับ งานอาหารแล้วกันนะครับนานๆจะเจอสักทีคืองานสั่งซื้อแถวปริมณฑลนะครับไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ครับถ้าจะมีก็ในห้างนั่นแหละนะครับผมผมก็ได้มาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเป็นอาหารประเภทไหนนะครับก็เพื่อนๆอาจจะเคยเจอชื่อนะครับผมก็ใครๆอาจจะเคยเจอแถวนี้บ้างนะครับก็แม่ศรีเรือนนะครับก็จะเป็นร้านที่เข้าร่วมอของลาล่านะครับนะก็จะมีบริการช่วยซื้อนั่นเองนะครับผม บวกเพิ่มมาสิบห้าบาทนะครับก็ถือว่าดีนะเดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่านะครับสำรองจ่าย งานนี้ก็ หนึ่งพัน นิดๆนะครับผมนะก็โชคดียังมีเงินสำรองอยู่นะครับแม้ว่าจะไปซื้อค่ายงค่ายาหมดแล้ว <laughs> ถ้ามากไปกว่านี้ก็คือหมดแล้วนะไม่มีจริงๆนะเพิ่งออกมาวิ่งเลยเนี่ยก็ได้สินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะฮะก็คือว่าออเดอร์พวกของอ่าลาล่าครับที่เป็นการอาหารในพวกนี้ครับจะไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่นะครับถ้าเจอก็คือในเมืองนะครับถ้าเจอคือในเมืองจริงๆนะนอกเมืองก็จะมีประปรายประปรายเลยนะครับผมนะก็ถ้าเป็นนอกเมืองก็จะพวกฟูจิเอยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า อืมยกตัวอย่างอะไรมันมัน <laughs> มันร้านร้านมันน้อยจริงๆครับจนผมคิดไม่ออกอะ <laughs> แถบสิบกิโลถึงสิบห้ากิโลที่ผมอยู่นะครับงานส่งอาหารประเภทลาล่านะครับผม ก็จะไม่ค่อยได้เห็นนะครับยกเว้นจะเป็นงานในเมืองเป็นอาหารกล่องนะครับผมหรืออาหารเด็กหรือว่า อาหารฟูจิหรือว่าในในในห้างนะครับ ก็เผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับว่าลาล่าก็มีงานส่งอาหารนะแต่ว่า จะไม่ใช่แบบว่าโปรโมชั่นแบบว่าสิบกิโลอย่างเงี้ยครับส่งฟรีอะไรเงี้ยไม่ค่อยเข้าขายเท่าไหร่ถ้าจะเข้าร่วมของลาล่าก็ต้องเป็นพวกที่อาหารหรูๆหน่อยนะครับผมอย่างฟูจิอะไรอย่างเงี้ยฮะ ผมจำได้แค่ฟูจิอย่างเดียว <laughs> นะครับก็อย่างเช่นแม่สีเรือนเนี่ยครับก็จะเข้านะ โอเคหรือไม่ก็เบอร์เกอร์คิงเนี่ยครับผมนะก็จะเข้าร่วมลาล่าก็จะไม่ค่อยเห็นกันสักเท่าไหร่นะครับแบบ ร้านธรรมดาอะไรเงี้ยอาจจะมีร้านชื่อเสียงหน่อยนะครับผม นะเพราะว่าค่าส่งมันค่อนข้าง แพงหน่อยนึงเนาะ โอเคอาหารก็แพงค่าขนส่งก็แพงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปส่งก่อนแล้วกันนะครับผมนะอาจจะเนิบๆหน่อยนะครับคือ ยังไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ครับ ก็ไปส่งเสร็จมาแล้วนะครับผมก็ เพื่อนๆอาจจะเห็นนะครับค่าบริการเหลือประมาณสิบห้าบาทถ้าใครมาใหม่ๆไม่ใช่สิคนเก่าๆอาจจะมา ทันช่วงเท่าไหร่นะ ค่าบริการช่วยซื้ออยู่ที่สามสิบใช่ไหมหนึ่งเข็นเออสองเข็นอยู่ที่สามสิบ หนึ่งเข็นอยู่ที่ยี่สิบห้านะครับผมนะ เนี่ยนะครับผม นะตอนนี้มันก็ลดลงเรื่อยๆนะครับผมก็เพื่อความอยู่รอดของแอปเนาะมันก็ต้องลดลงเรื่อยๆถ้าไม่ถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็จะหายไปแบบแอปอื่นๆที่เอ่อ ลดแลกแจกแถมครับจนถึงจนแอปเขารับภาระนะครับ มากจนเกินไปจนปิดแอปจนโดน ซื้อกิจการนะครับอ่ะก็ประมาณนั้นแหละนะไม่มีอะไรมากครับก็แค่อยากให้รู้ว่าปริมณฑลมันก็มีพอมีบ้างงานจะไม่พวกนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้บูมมากนะครับก็จะไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่ก็จะเห็นอีกทีนึงก็แบบว่า งานตัว ซี พี อะครับตัวปีใหม่อะที่เพื่อนๆดูในคลิปอะที่จะเอ่อสิบนาทีก็ไม่มีคนรับเนี่ยจะพอเห็นงานประเภทเอ่อตัวนี้บ้างนะครับนะแต่ว่าถ้าวันธรรมดาคือมองไม่เห็นหรอกครับผมงานมันน้อยจัดอะนะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับบ๊ายบายครับผม โอ้ยเหนื่อย เหนื่อย